วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษจัดโครงการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนเพียงพอบนวิถีพอเพียงกิจกรรมที่สองการอบรมเชิงปฏิบัติการการวิเคราะห์และกำหนดตนบนความพอเพียงแก่กลุ่มเปราะบางเป้าหมายณหอประชุมศูนย์แสดงสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์โอท็อปองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ได้รับเกียรติจากนายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดโครงการและบรรยายพิเศษในหัวข้อวาระการขับเคลื่อนจังหวัดศรีสะเกษหนึ่งบวกสิบบนเส้นทางของการพัฒนาที่ยั่งยืน มีดอกเตอร์นิภาคงเพชรพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้กล่าวรายงาน วัตถุประสงค์ในการจัดอบรมในวันนี้เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อวิเคราะห์การค้นหาจุดพัฒนาครัวเรือนในการนำแนวคิดหลักการและแนวทางไปปฏิบัติในครัวเรือนเปราะบางและขยายสู่ชุมชน กลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมประชุมวันนี้ประกอบด้วยคณะทำงานขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนครัวเรือนเปราะบางและผู้ที่เกี่ยวข้องรวมจำนวนสามร้อยคนในเขตพื้นที่อำเภอเมืองศรีสะเกษอำเภอกันทรารมและอำเภอพยุกิจกรรมภายในงานได้รับเกียรติจากดร.นิภาคงเพชรพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษ มาเป็นวิทยากรบรรยายชี้แจงทำความเข้าใจแนวทางหลักการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน บนวิถีความพอเพียงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกิจกรรมเสวนาในหัวข้อการบูรณาการที่มีประสิทธิภาพรองรับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของครัวเรือนเปราะบางให้มีความเป็นอยู่แบบพอเพียงโดยมีวิทยากรร่วมเสวนาประกอบด้วยดร.นิภาคงเพชรพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษนางสาววริศลาโสภาคพัฒนาการจังหวัดศรีสะเกษนางสารินีชัยปัญญานักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษดร.สมัยลาประวัตินักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการนายเชิดชัยจินะแสนเกษตรกรดีเด่นจังหวัดศรีสะเกษปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และนางพัชรพรตองจิตเป็นผู้ดำเนินรายการกิจกรรมช่วงบ่ายได้รับเกียรติจากนายเชิดชัยจินะแสนปราชญ์เศรษฐกิจพอเพียงชนะเลิศจังหวัดศรีสะเกษได้บรรยายในหัวข้อเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกับการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต และแบ่งกลุ่มระดมความคิดเห็นในประเด็นในหัวข้อวิเคราะห์กำหนดตนบนความพอเพียงแก่กลุ่มเปราะบางเป้าหมายเพื่อการพัฒนาคุณภาพที่ยั่งยืน แบ่งเป็นหกกลุ่ม โดยทีมวิทยากรจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษ สรุปกิจกรรมการประชุมโดยนางพรทิพย์นิธิโพธิพงศ์ นักพัฒนาสังคมชำนาญการพิเศษ
อะไรอะไรก็ดีที่ sisaket เฮ้